สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไคโดและก็ลูฟี่ ที่ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับฉายาของไคโดที่บอกนะว่า ถ้าเกิดว่าต่อสู้กันตัวต่อตัวไคโดนั้นชนะแน่นอน กับเรื่องราวที่บอกนะว่าคนที่จะสามารถชนะไคโดได้เนี่ยนั่นคือจอยบอยที่กลับมามันก็เลยน่าสนใจนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยนั่นคือจอยบอยที่กลับมามันก็เลยน่าสนใจนะว่า การที่เนื้อเรื่องได้บอกนะว่าไคโดนั้นเก่งขนาดนั้น มันจะหมายความว่าตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาถ้าเกิดมีใครมาต่อสู้กับไคโดเนี่ยคนคนนั้นก็ต้องพ่ายแพ้ตลอดหรือเปล่า เพราะว่าในเนื้อหาในตอนล่าสุดก็ได้มีการเปิดเผยมาแล้วนะว่าไคโดเนี่ยที่เขานั้นถูกทหารเรือนั้นจับบ่อยครั้งนั่นเพราะว่าไคโดนั้นหิวก็เลยยอมให้จับและเมื่อเขาอิ่มเนี่ยเขานั้นจะหนีออกมาจากพวกทหารเรือตอนไหนก็ได้ และนั่นก็หมายความว่าเรื่องราวในสมัยอดีต ที่ไคโดนั้นถูกจับบ่อยครั้งนั่นก็เพราะว่าเขายอมถูกจับด้วยตัวเองเพราะว่าเขานั้นหิวนั่นเองนะฮะ และนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่บอกนะว่าถ้าเกิดไคโดเอาจริงเนี่ยพวกทหารเรือนั้นก็จะไม่สามารถจับไคโดได้ซึ่งนั่นก็เพราะว่าตั้งแต่สมัยอดีตไคโดนั้นเก่งกาจและมีความสามารถนะฮะตั้งแต่เขานั้นมีอายุเพียงแค่สิบขวบเท่านั้น และนั่นก็เท่ากับว่าไคโดนั้นเหมือนกับพวกบิ๊กมัมและก็โอเด้งที่พวกเขานั้นเกิดมาแล้วก็มีความแข็งแกร่งมาตั้งแต่เด็กจนมันทำให้เขานั้นมีความสามารถที่แข็งแกร่งแต่ว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีเรื่องไหนที่บอกนะว่าถ้าเกิดต่อสู้กันตัวต่อตัวไคโดนั้นจะเป็นฝ่ายชนะแน่นอนนะฮะ เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าเรื่องราวก่อนหน้านี้เนี่ยที่สงครามมารินฟอร์ดเกิดขึ้นก็จะมีเรื่องราวที่แชงค์และไคโดได้ไปเจอกันก่อนที่แชงค์นั้นจะมาอยู่สงครามซึ่งเรื่องราวในตอนนั้นถ้าเกิดว่าไคโดแล้วก็แชงค์นั้นต่อสู้กันและเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนี้จริงเนี่ยนั่นก็จะเท่ากับว่าไคโดที่ได้ชื่อว่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกพร้อมกับเรื่องราวที่บอกนะว่าถ้าเกิดต่อสู้กันตัวต่อตัวเนี่ยไคโดนั้นจะชนะแน่นอนก็หมายความว่าแชงค์ถ้าเกิดต่อสู้กันตัวต่อตัวแชงค์นั้นก็ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเรื่องราวพวกนี้มันก็จะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผล เพราะว่าการที่จะบอกว่าไคโดนั้นแข็งแกร่งเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ว่าเรื่องราวที่บอกนะว่าไคโดนั้นจะชนะในการต่อสู้กันตัวต่อตัวมันก็จะเป็นเรื่องแปลกเป็นอย่างมากนะฮะแถมยังบอกด้วยนะว่าไคโดเนี่ยเหมือนกับว่าเขานั้นจะพ่ายแพ้กับจอยบอยเพียงแค่คนเดียวและสิ่งที่ยิ่งทำให้เรื่องราวพวกนี้ไม่สมเหตุสมผลเนี่ยนั่นก็เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงไคโดนะฮะเขานั้นก็สามารถต่อสู้ตัวต่อตัวใครก็ได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นล็อกดีซีเบกทันอิมหรือแม้กระทั่งจอมพลเรืออะไรพวกนี้แต่ว่าก็อย่าลืมว่าเงื่อนไขในการต่อสู้เนี่ยนั่นคือการต่อสู้กันตัวต่อตัวใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเป็นการต่อสู้เป็นสงครามหรือว่ามีการลุมขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็จะหมายความว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นไคโดนั้นก็จะมีโอกาสแพ้ และยิ่งไปกว่านั้นใครกันที่เป็นการบอกนะว่าไคโดเนี่ยสามารถต่อสู้ชนะถ้าเป็นตัวต่อตัวและเรื่องราวที่ใช้พิสูจน์เรื่องราวพวกนี้มันคืออะไรกันแน่ โดยที่ในตอนนี้ก็จะมีเรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยที่น่าสนใจนะว่าพลังผลปีศาจของไคโดนั่นคือพลังมังกรฟ้าใช่ไหมฮะ โดยที่เรื่องราวของวันพีชเนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่เวกาพังเนี่ยพยายามสร้างมังกรขึ้นมาแล้วก็สร้างผลปีศาจเทียมมังกรเพราะฉะนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับมังกรเนี่ยก็น่าจะมีความสำคัญกับเรื่องวันพีช และความสามารถมังกรของไคโดนั้นก็ไม่แน่นะว่าเขาเนี่ยอาจจะได้รับการพูดถึงที่ว่าการชนะกันตัวต่อตัวนะฮะมาจากความแข็งแกร่งและก็พลังผลปีศาจของเขาก็เป็นได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวของล็อกดีซีเบกับเรื่องราวของบิ๊กมัมที่บอกนะว่าไคโดเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณเขาตลอดชีวิตซึ่งนั่นก็เพราะว่าในเหตุการณ์กาวาเล่มันมีเหตุการณ์ที่บิ๊กมัมแนะนำผลปีศาจมาให้ไคโดนะฮะจนไคโดนั้นมีความสามารถของมังกรฟ้าเหมือนกันในปัจจุบัน และด้วยเหตุการณ์ที่ก็อดวาเล่เนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ที่ล็อกดีซีเบกพ่ายแพ้ให้กับกราฟแล้วก็โรเจอร์ในตอนนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าล็อกดีซีเบกนี่จะเป็นผู้ใช้พลังมังกรฟ้าคนก่อนหรือเปล่า เพราะว่าในช่วงเวลานั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่บังเอิญพอดีนะฮะที่ล็อกดีซีเบกในพ่ายแพ้และบิ๊กมัมเนี่ยจู่ๆเธอนั้นก็นำผลปีศาจมาให้ไคโดแถมยังพูดอีกด้วยนะว่าไคโดนั้นเป็นหนี้เธอตลอดชีวิต มันก็เลยดูเหมือนว่าเรื่องราวพวกนี้จะเป็นลงล็อกนะฮะว่าไคโดนั้นอาจจะเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจต่อจากล็อกดีซีเบกนั่นคือพลังมังกรฟ้าก็เป็นได้ เพราะว่าดูอย่างในการต่อสู้ของล็อกดีซีเบกเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าทั้งโรเจอร์และกราฟเนี่ยก็ต้องร่วมมือกันนะฮะเพื่อที่พวกเขานั้นจะชนะล็อกดีซีเบกเพราะฉะนั้นการที่เรื่องราวพวกนี้มันลงล็อกกันและก็ลงตัวขนาดนี้นะฮะ มันก็เลยเหมือนกับว่าคำพูดที่ว่าต่อสู้กันตัวต่อตัวชนะแน่นอนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการยืนยันมาจากในตอนที่กราฟแล้วก็โรเจอร์นะฮะต่อสู้กับล็อกดีซีเบกโดยต้องร่วมมือกันก็เป็นได้และหลังจากนั้นการที่ไคโดนั้นได้รับพลังผลปีศาจมาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าคำพูดเหล่านั้นก็เลยถูกส่งต่อมาด้วยนะฮะ และหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นคำทำนายในอนาคตที่บอกนะว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะมีคนที่เอาชนะไคโดได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งคนที่จะเอาชนะไคโดได้นั่นคือจอยบอยที่กลับมาซึ่งนั่นก็คือลูฟี่ที่เป็นจอยบอยแล้วมีความสามารถโนนิกะและลูฟี่นั้นก็สามารถเอาชนะไคโดได้ในตอนล่าสุดนั่นเองนะฮะ และถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนี้ก็หมายความว่าล็อกดีซีเบกเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้ใช้ความสามารถของมังกรคนก่อนแต่ว่าสิ่งที่ผมยังไม่เข้าใจนั่นคือทำไมในเรื่องเนี่ยถึงได้กล้าบอกชัดเจนขนาดนั้นนะว่าไคโดถ้าเกิดต่อสู้กันตัวต่อตัวเขานั้นชนะแน่นอนแล้วก็มีเพียงแค่จอยบอยเท่านั้นที่สามารถชนะเขาได้ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นถ้าเกิดจอยบอยชนะไคโดได้สำเร็จเนี่ยหลังจากนั้นมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไคโดนั้นจะตายจะยอมแพ้หรือว่าจะยอมช่วยเหลือจอยบอยที่กลับมาหรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาแล้วก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยอาจารย์โอดานั้นตั้งให้ไคโดนั้นต่อสู้กันตัวต่อตัวชนะแน่นอนทำไมกันแน่ โอเคและเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ